เสริมแกนกลางคลายปวดหลัง yoga balance กับครูดาด้านามัสเตค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเก้า แล้วนะคะสำหรับสำหรับ 33 วันท้าโยคะลดปวดหลัง วันนี้เราจะจัดการให้แกนกลางของเราเนี่ยเขาเสริมความแข็งแรง ไม่เสริมอย่างเดียวนะ เรายืดหยุ่นด้วย เอาละพาตัวเองมาค่ะ นั่งทับส้นเท้า ยืดหลังให้ตรงนะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือ ไม่รีบนะ ค่อยๆเคลื่อนไหวพร้อมลมหายใจค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปค่ะ แล้ววาง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไป แล้วค่อยๆลดตัวเองลง รับรู้ไปที่หลังล่างของเรานะ ยืดไปเส้นใต้แขน เส้นใต้รักแร้ยืดไปที่หัวไหล่ หน้าไม่เงยเกินไปนะคะ ก้มลงมองไปที่เสื่อของเราเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกขยับมือไปนิดนึง พาหน้าหาพื้นเลย มองไปที่เสื่อ สูดลมหายใจเข้า และหายใจออกวางหน้าผากลงไปให้ติดพื้นไปเลยค่ะ วันนี้ให้พาท่อนแขนเหยียดยาวไปนะคะ ขออยู่กับลมหายใจของตัวเอง อยู่ตรงนี้ขอสามลมค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว หายใจเข้าลึก ออกยาว หายใจเข้า แล้วหายใจออก เยี่ยมมากค่ะ เดินมือกลับขึ้นมา หน้าหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมา แล้วค่อยๆยืดแขนกันทีละนิด คราวนี้เปลี่ยนท่าพาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่าค่ะ จัดระเบียบตัวเองให้ดี อ่ะ ถอยไปนิดนึงนะ หัวเข่าให้ตรงสะโพกนะ เราจะพากันเปิดไหล่แล้วกระดูกสันหลังให้มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้ลดปวดหลังบนนะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเดินมือ เยี่ยม สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปค่ะ ค่อยๆลดตัวเองลงนะ จะพาอกลงหาพื้นนะ มองไปที่พื้นค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออก ขยับมือไป พาหน้าผากลง เก่งเกินไปไหม ถ้าเก่งเกินไปวางหน้าผากลงไปกับพื้นเลยค่ะ ยืดไปให้สุดแขน เอาละ สังเกตดูนะ สะโพกตรงกับหัวเข่าแล้วอยู่ตรงนี้ขอหกลมหายใจนะคะ ค่อยๆวางหน้าผากขยับให้ปลายจมูกเราเฉียดพื้นนะคะ เราจะได้ไม่เกร็งไปที่คอ เราจะยืดไปตั้งแต่ฝ่ามือของเรามาจนถึงหัวไหล่ ยืดไปถึงสะบักหลังส่วนบนของเราค่อยๆผ่อนคลายค่ะ อยู่ตรงนี้สามลมอีกสามลมนะ หย่อนอกลงนิดนึงค่ะ เพื่อคลายไปถึงหลังล่างเลย หายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาว อีกลมหนึ่ง หายใจเข้า และหายใจออกเยี่ยมมากค่ะถอยมือกลับคืนมาวางใต้หัวไหล่นะสูดลมหายใจเข้าดันตัวเองขึ้นมา สุดยอดอ๋อโก่งหลังนิดนึงหย่อนท้องลงเยี่ยมโก่งหลังนิดนึงแล้วหย่อนท้องลงไม่ได้พาศีรษะเกร็งคออะไรนะคะให้โก่งหลังนิดนึงและหย่อนท้องลงเพื่อคลายหลังค่ะเอาละคราวนี้เราจะจัดการแกนกลางขยับมาข้างหน้านิดนึงกางฝ่ามือออกให้กว้างดันให้สุดสะบักเกร็งท้องเกร็งก้นและเกร็งหลังเหยียดขาขวาดันส้นเท้าไปจ้าเพื่อยืดเส้นใต้ขากันก่อนเยี่ยมมากสาม สอง และหนึ่งเก็บหัวเข่ามาค่ะเหยียดขาซ้ายไปบ้างวางเท้าและดันส้นเท้าไปให้เหยียดเพื่อที่เราจะยืดเส้นใต้ขาเรานะสาม สองและหนึ่งเยี่ยมมากเอาละคราวนี้จะพาแกนกลางให้แข็งแรงโดยการยืดอก ด้วยการแพลงค์ค่ะ โกงสะบักเกร็งท้องเกร็งก้นและเกร็งหลังสูดลมหายใจเข้าเหยียดขาขวาปลายเท้าตั้งเก้าสิบและเหยียดขาซ้ายและใครโด่งสะโพกขึ้นไปลดสะโพกลงมานะดันให้หัวไหล่ตรงกับฝ่ามือของเราขอค้างท่าหก ห้าอยู่กับลมหายใจค่ะ สี่ สาม สองสุดยอดค่ะ และหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมมากค่อยๆวางเข่าลงมาลดสะโพกนั่งทับส้นเท้าสุดยอดมากๆไปอีกหนึ่งท่าอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะไม่เป็นไรหรอกเพราะข้างบ้านเขากำลังขยันมือจับไปที่หัวเข่าแล้วค่อยๆลดตัวเองลงนอนจ้ะ ลดตัวลงนอนแล้วคนนี้ท่านี้จะช่วยคลายหลังคลายขาหนีบ ส่งมือทั้งสองข้างไปตรงกลางแล้ววางขาของเราแล้ว ระหว่างขาแล้วไปจับหลังเท้าเปิดเท้าออก เปิดเท้าและชี้ขึ้นท้องฟ้า จับไปที่ขอบนิ้วก้อยนะชี้ขึ้นท้องฟ้าแล้วพาข้อศอกท่อนแขนเราอ่ะอยู่กับหน้าแข้งของเราแล้วค่อยๆกดลงมาค่ะหลับตาอยู่กับลมหายใจของเราใครตึงเกินไปรู้สึกว่าขาหนีบตึงเกินไปผ่อนนะแล้วลดตัวเอง เราเช็คร่างกายเราได้เลยค่ะแล้วว่าถ้าเรากดและเราตึงเกินไปเนี่ยให้ลดตัวเองพยายามดึงกดเท้าลงมาให้หัวเข่าเขาลงหาพื้นลงได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะเอาละคราวนี้ให้ความสำคัญค่อยๆหย่อนสะโพกลงลงหาพื้นนะให้ขอบเอวกางเกงเราติดไปที่พื้นเลยค่ะส่วนปลายเท้าก็ชี้ขึ้นท้องฟ้าขอค้างท่ากันหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก เอาละค่อยๆพาเท้ามาประกบกันแล้ววางไปที่พื้น ฝ่าเท้าประกบแล้วหงายฝ่ามือขออยู่ตรงนี้ขอแค่ห้าลมค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึกและออกให้ยาว อยู่ตรงนี้เพื่อคลายหลังของเราค่ะ อยู่ตรงนี้เพื่ออยู่กับลมหายใจ หายใจที่เป็นจังหวะธรรมชาติของเราเองนะ ผ่อนคลายไปที่แผ่นหลังค่ะ สุดยอด ขออีกสองลมนะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว หายใจเข้า หายใจออกเยี่ยมค่ะ ชันเข่าขึ้นมาค่ะ แขนเหยียดไปเหนือศีรษะตะแคงตัวเลย หัวหนุนแขน แล้วค่อยๆดันตัวเองขึ้นมานั่งนะคะ โกยเนื้อแก้มก้น มือวางบนหัวเข่าหงายฝ่ามือยืดหลังให้ตรง แค่เรารู้สึกว่าเรายืดหลังตรงแค่นี้ก็เป็นการบรรเทากล้ามเนื้อบริเวณหลังเราแล้วค่ะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ขอบคุณที่เราดูแลตัวเองและขอบคุณที่แบ่งปันเวลามาลดอาการปวดหลังด้วยกัน เราต้องไปต่อให้ครบ สามสิบสาม วันและดูซิว่าร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้น นามัสเตค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ